Er6n ปี 2014 สภาพสวยจัดเลยพี่นะครับคันนี้สีเดิมโรงงานทั้งคันไม่มีล้มไม่มีชน1,000,000%ไอ้ของเหลวทั้งคันของเราถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วผ้าเบรกเราเปลี่ยนให้หมด
ผ้าเบรกหน้าหลังซีลโช้ค
ซีลโช้คอะไรเปลี่ยนหมดเลยสเตอร์ฟันเต็มๆเลย โซ่เพิ่งเปลี่ยน เอาไปใช้ยาวๆเลขไมล์ 29,886 โลเครดิตดี ออกรถ0 บาท 99,000 แพงตรงไหนพี่ฉีไม่แพงเลย
ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่รามอินทรา40 ปากซอยแยก 7 นะครับผมวันนี้ พี่ฉี ER นี่เราไม่ได้ซื้อมานานแล้วใช่ป่ะ
ใช่พี่
เพราะว่าเจอแต่สภาพโทรมๆใช่ไหมแต่คันนี้แม่งโคตรสวยว่ะฉี
ใช่
Er6n ปี 2014 สภาพสวยจัดเลยพี่ฉีเข้ามาดูใกล้ๆยางเต็มๆนะครับยางหน้าเต็มๆยางปีอะไรนะปี 20นี่คันนี้ผมบอกเลยว่าสีเดิมโรงงานทั้งคัน
ปี20
ขาวจั๊วะพี่เจ๋ขาวจั๊วะ ไฟหน้าใสๆแม่เราเจอแต่ ER แม่งแต่ละคันแม่งโอ้โหโคตรโซมอ่ะพี่เจ๋
มีแต่เน่าๆพี่
นี่พี่เจ๋ดู stopper เห็นปะ
เห็นพี่เห็น
นี่ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับคันนี้สีเดิมโรงงานทั้งคันไม่มีล้มไม่มีชน1,000,000%ดูเครื่องพี่เจ๋ แม่โคตรใสอ่ะ เดี๋ยวดูว่าสีเดิมโรงงานไหม นี่ครับใสๆเลยสีเดิมโรงงานนะครับถังไม่เคยทำสีนะครับคันนี้ไม่เคยทำสีสักชิ้นเลย เขาเรียกว่าสภาพช้างเผือกวะเฉ
<laughs> หายาก
หายาก เบาะเบอร์ไม่มีขาดนะครับ คันนี้เรา service เรียบร้อยก็คือรถคันนี้เป็นรถจอดมานาน
จอดนาน
เจ้าของไม่ได้ขี่เลยน้ำมันเครื่องเราถ่ายไอ้ของเหลวทั้งคันเราถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วผ้าเบรกเราเปลี่ยนให้หมด
ผ้าเบรกหน้าหลังซีลโช้ค
ซีลโช้คอะไรเปลี่ยนหมดเลย นี่ยางหลังเต็มๆนิ่มๆเลยเอาไปใช้ยาวๆอะไรวะเนี่ย
Factory
ท้ายสั้น Factory ไฟท้าย MD พี่เฉไฟท้าย MD นี่ครับไม่มีรอยครับที่จับไอ้เขาเรียกว่ากันตก
กันตก
ดูโซ่เตอร์พี่เฉสเตอร์ฟันเต็มๆเลย โซ่เพิ่งเปลี่ยน เอาไปใช้ยาวๆ นี่เซนเซอร์ไม่มีรอยนะครับไม่เคยสัมผัสพื้น เครื่องด้านนี้ก็ใสๆเลย ผมพูดจริงๆว่า ER คันนี้โคตรสวยอะ นี่ stopper ฝั่งนี้ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ นี่พี่เฉ มือเบรกมือคลัตช์เขาเรียกว่ามือคลัตช์ CRJ
ใช่
แต่ของบ้านเรานะ <laughs> ยังหน้าไปแล้ว นี่การมะน้ำมีการมะน้ำด้วย คันนี้แต่งแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับท่อเดิม ข้อดีของท่อเดิมครับไม่กินวาล์ว นี่ เลขไมล์ 29,886 โลคันนี้ผมพูดจริงๆว่าไมล์แท้ๆเลยผมไมล์ไม่เคยลื้อออกมาเลยพี่เฉ
จอดนาน
สตาร์ทเลยพี่เฉ อันนี้มันมีเตือนหน่อยนะน้ำมันมันจะหมด เชือกเดียวติด ฟังเสียงเครื่องยนต์ลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดินเบาเนียนๆเครื่องยังแน่นอยู่เลยนะครับผม เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาจอดจริงแต่ว่าเขา service ดี โอเคเบิ้ลให้ฟังครับ ไม่มีควันขาวไม่มีควันดำ เครื่องยนต์สมบูรณ์มาก พี่เจวันนี้ฝนตกครับไม่ต้องขี่หรอกเดี๋ยวรถมันเลอะนะไม่ต้องทดลองขับขี่
ฝนตกพี่เนี่ยใช่เนี่ย
แต่ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้อยู่ในสมรรถนะที่พร้อมใช้งานแน่นอนโอเค ขั้นตอนต่อไปพี่เจ ถามจริงพี่เจเคยเจอรถ ER ที่สวยขนาดนี้ไหม
หายากพี่
ER ปี 2014 นะพี่เจ แต่ก่อนเนี่ยคือบิ๊กไบค์รุ่นแรกเลยนะที่ขายในบ้านเราเนี่ย
ใช่
ขี่กันเต็มถนนเลยพี่เจ แล้วเดี๋ยวผมจัดให้ในราคาเร้าใจเลย 99,000 บาท ราคา 300 ซีซีวะพี่เจ นินจา 300 Z 400
ใช่ ใช่
แพงกว่านี้อีกนะแต่นี่ได้ 650 ซีซี สภาพดีๆไปขี่คุณจะไม่ซื้อได้ไง เครดิตดี ออกรถ0 บาท 99,000 แพงตรงไหนพี่เฉไม่แพงเลยโอเคผมฝากกดไลค์กด
ไม่แพงเลย
Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ